สวัสดีครับ <laughs> นะครับสวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่ channel ของลับตาครับผม แล้ววันนี้นะครับเป็นการพยากรณ์ของคิวของราศีเมถุนนะครับถ้าใครเกิดราศีเมถุนนะควรฟังเลยนะครับ อยู่ในช่วงระหว่างวันที่15มิถุนายนนะครับผมถึง15กรกฎาคมนะครับใครเกิดช่วงนี้นะฮะ ดูเลยนะครับว่ามีอิทธิพลอย่างไรนะครับในเดือนกันยายนนะครับเดือน9แล้วนะครับ <laughs> นะครับใน ปี 2561 ครับเรามาดูอิทธิพลว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการพยากรณ์นะครับ เริ่มเลยนะครับผมจะพยากรณ์เป็นทั้งหมดอยู่4กลุ่มนะฮะในเรื่องแรกนะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องความรักนะครับนี่ความรักนี่ความรักครับคนโสดครับคนมีแฟนนะครับคนที่มีครอบครัวนะฮะว่าจะเกิดอะไรอย่างขึ้นนะครับแล้วก็ตามมาด้วย นี่ฮะ การงานครับที่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะการงานเสร็จนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องการเงินนะครับคุณจะช็อตคุณจะรวยคุณจะซื้อของได้หรือเปล่านะฮะ และแล้วครับสิ่งที่ตามมาคือโชคลาภที่คุณจะได้ครับโชคลาภนะฮะ โชคลาภที่จะเกิดขึ้นกับคุณใครเอาเงินมาให้นะฮะโชคลาภเกิดขึ้นลักษณะแบบไหนน่า โอเคครับเซตแรกของเรานะฮะเรามาดูเลยเรื่อง ความรักครับผม โอ้โหพระเจ้า ความรักครับผมเอามาถึงใบนี้ก่อนเลยครับใบนี้ก่อนเลยโอ้โหอู้เลยแบบแรงเลยความรักนะครับผม สำหรับใบนี้นะฮะความฮักเนาะ ความฮักเนาะภาษาเมืองเลย ใครโสดอยู่ครับยกมือขึ้นเลย <laughs> คนโสดครับค่อนข้างที่จะโชคดีช่วงนี้คนโสดไปเรื่อยจริงๆนะ ไปเรื่อยจนได้เรื่องครับนะครับคนโสดนี่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาทักทายแต่คุณเนี่ย ยังดูแบบ สนุกสนานอยู่เลยนะครับแต่เป็นสิ่งที่ดีว่าสามารถพัฒนาความรักได้ครับพัฒนาความฮักนะครับไปจนถึงขั้นคบกันเป็นแฟนเลยทีเดียวนะครับในเดือนนี้นะถ้าคุณเจอใครนะฮะ คุณจะเป็นคนที่ บ่ค่อยคิดอย่างมากมายนะแต่คนที่เข้ามาจีบคุณนะถ้าเขาคิดนะฮะ และเขาจะพยายามเอาคุณเป็นแฟนจนได้ระวังไว้ทีเดียวนะครับอันนี้บอกไว้เลยว่าผมไม่ใจแบบจะซุยให้เอาหรือว่ายังไงนะครับแต่รักยังไงเผื่อใจไว้ 5% ครับเสียใจไว้ 5% นะเป็นสโลแกนของ ช่องนี้เลยก็แล้วกันนะรักยังไงฮะ <laughs> เผื่อใจไว้ 5% นะครับนะ และนี่ก็คือนะครับนี่คือคนโสดนะที่พยายามกินเหล้าไปทุกวันครับเล่ร่อนไปเน้นความสนุกของตัวเองครับสุดท้ายมามีคนมาชอบใจ แล้วพยายามจีบเราจนติดอยากจะให้เขาเป็นแฟนของเขาโดยตรงเลยนะครับอยากให้เขาเป็นเจ้าของ Alpha Sophie S ไปเลย <laughs> นะครับจะอี้นี่คือนะดูแลกันนิดนึงนะครับมีโอกาสพัฒนาความรักได้ดีนะครับนะสำหรับคนโสดนะครับส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับคนที่มีแฟนกำลังเริ่มคบกันนะครับค่อนข้างที่จะมีโอกาสอิสระทางความรักนะผมใช้คำว่าโอกาส อิสระในความรักก็คือ คุณฟรีแลนซ์ของคุณเลยฮะแต่ฉันรักคุณอยู่โอ้โหแม่งโคตรเท่ไอดอลนะฮะ การเป็นแฟนกันนะครับในช่วงนี้นะฮะคนที่เกิดราศีนี้ค่อนข้างได้อิสระจากมนุษย์แฟนจริงๆครับ ค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะไปไหนก็ได้กินเหล้าที่ไหนก็ได้จะคุยกับใครก็ได้แต่สุดท้ายแฟนเรายังรักเราอยู่โอ้โหแม่งใจป้ำแม่งใจกว้างว่ะ อยากมีบ้างจังฮะราศีได้เนี่ย <laughs> นะครับราศีเมถุนโอ้ยราศีผมนี่นา <laughs> ลุยเลยโอ้ไม่ใช่นะครับมีโอกาสลักษณะที่แบบว่า freedom ครับคือแต่สุดท้ายว่า ไอตัวเราเองคนที่เกิดราศีนี้เองครับยัง คงแบบใจเจ้าชู้แล้วครับแต่ชอบสนุกไปวันๆชอบที่จะไปข้างหน้านะฮะไม่ได้ปักใจกับใครนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือมี backup ที่ดีครับ มีทีมที่ดีมีคนฮักใครเราอยู่เบื้องหลังและสามารถพัฒนาต่อไปได้จนการแต่งงานได้เลยนะครับดูกันดีๆนะฮะถ้าบัดทะเลาะกันก่อนครับสโลแกนว่าไงฮะ รักยังไงเผื่อใจรักยังไงเผื่อใจไป 5% กันแล้วกันนะครับมีโอกาสพัฒนาถึงความรักเลยนะครับและก็ส่วนถ้าใครมีครอบครัวแล้วครับผมนะค่อนข้างที่จะเยี่ยมเลยนะครับช่วงนี้คุณจะคิดอย่างได้ทำตามใจคุณได้เต็มที่ครับมนุษย์แฟนเปิดโอกาสให้คุณได้เต็มที่เลยครับผมโอ้ยเมียน้อยได้เลยไม่ใช่ ไม่ได้สนับสนุนขึ้นอย่างนั้นนะครับก็คือการที่ใช้ชีวิตคุณได้เล่ร่อนคุณอยากจะทำอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งอยากจะทำมานานแล้วนานแล้วนะครับแต่ปีนี้ครับเป็นปีที่เดือนนี้ดีกว่าเดือนใกล้ๆดีกว่าเดือนนี้ครับเป็นเดือนที่คุณได้ทำอิสระได้อย่างเต็มที่ค่อนข้างจะฟรีดอมกันจริงๆเลยนะครับโดยที่ว่า มีคนตามคุณด้วยเนี่ยมีผู้ตามที่ดีครับมีคนหนุนหลังคุณด้วยนะคุณอยากทำอย่างไรทำได้เต็มที่เลยครับสนุกสนานครับคุณเน้นความสนุกสนานมากกว่าสิ่งที่ได้รับมานะฮะ ส่วนมนุษย์แฟนอยู่เบื้องหลังเราครับมนุษย์ลูกมนุษย์เมียมนุษย์อย่างสักอย่างอยู่เบื้องหลังเราตลอดเวลารักเราอยู่แล้วนะครับทำให้เต็มที่เลยนะครับลุยเลยครับผมอยากทำอย่างทำเลยครับราศีนี้นะโอเคอู้น้ำมันจริงๆนะต่อมาครับผมเป็นเรื่องการงานนะครับการงานของราศีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับในเดือนนี้ ว้าวการงานนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับเป็นงานฝีมือค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกว่าค่อนข้างจะมีโอกาสที่จะมีคนเอางานเข้ามาให้ครับนะมีโอกาสเข้ามาแต่ระวังทีเดียวครับการทำงานหนักจะทำให้คุณไม่สบายมีโอกาสไม่สบายอย่าทำงานหนักจนเกินไปนะรวมไปถึงนะครับดูแลตัวเองกันด้วย การงานที่เข้ามาค่อนข้างหนักและหักโหมถามว่าเงินเข้ามาแน่นอนครับคุณเป็นคนที่มีคนเก่งคุณเป็นคนที่เก่งใน ลักษณะงานเฉพาะด้าน skill นะครับผมใช้คำว่า skill งานค่อนข้างที่จะเจ๋งเป้งมาเหมือนแปลกเหมือนขายครับรีบทำงานทันที ทอฮะทำทันทีครับเงินจะเข้ามาหาคุณโอกาสก็จะเข้ามาหาคุณเพราะว่ามนุษย์เมียนะครับมนุษย์แฟนนะฮะเปิดโอกาสให้คุณทำแล้วครับคุณจะขายของออนไลน์คุณจะทำธุรกิจอย่างต่างๆนานารีบทำเลยครับงานใหญ่จะเข้ามาขายฮับเหมานะฮะผู้ฮับเหมาก็จะมีงานเข้ามาใครทำฟัน ก็ฟันทำฟันก็ทำฟันไปตลอดครับลูกค้าเข้ามาก็เจ็บปวดเคี้ยวฟันกินข้าวลำเจ็บเคี้ยวนะประมาณนี้งงฮะขอโทษนะขอโทษที่ผมอู้เมือง นะครับผมนะฮะมีโอกาสที่จะมีคนเอางานเข้ามาให้เยอะแยะครับ ลักษณะงานดูแลกันตัวนะครับดูแลกันตัวเองด้วยนะครับหาอาหารเสริมหาอย่างกินดูแลนอนหลับเยอะๆนอนหลับเยอะๆนะฮะเพราะคุณมีโอกาสป่วยในการงานได้ทีเดียวนะครับอันนี้เตือนไว้ด้วยความหวังดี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  นะโอ้โหกูแบบภาคเหมือนมวยนะ ครับต่อไปครับผมเป็นเรื่องการเงินครับการงานมาแล้วการเงินเป็นอะไรบ้างครับว้าวการเงินครับค่อนข้างที่จะแปลกเลยทีเดียว การเงินครับค่อนข้างจะมี เมื่อคุณมีรายได้สูงแล้วคุณเอาตรงๆครับคุณชอบเอาสตางค์ซ่อนเมียนะครับ <laughs> ราศีนี่ ทำไมมันตรงกันอย่างนี้นะชอบมีเงินก็มีเงินเข้ามาค่อนข้างคุณเป็นคนที่ขี้เหนียวนิดนึงนะครับการงานเกินเงินเงินใช้มีหมดครับคุณมีเงินแอบซ่อนไว้ทำไม เก็บซ่อนเงินไว้ดีเลยครับทีเดียวราศีนี้ครับนะช่วงนี้คุณเงินเข้ามาดูภาพนี้นะเดี๋ยวนี้เงินเข้ามาหาคุณเยอะเลยครับคุณจะเอาเงินเก็บซ่อนเมียถ้าใครมีตรงกันข้ามนะครับเดี๋ยวผมขออู้ก่อนเลยนะถ้าใครเป็นผู้ชายในเกิดราศีนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะมีเงินกุบเก็บเมียไว้ครับเงินสำรองของเราซ่อนไว้เป็นความลับนะครับแต่ถ้าขายเป็นผู้หญิงนะจะเอาเงินไปแต่งหน้าทำนมครับจะเอาเงินไปซื้อความสนุกซื้อความสนุกว่ะขอโทษซื้อความสวย นะครับมีโอกาสแต่งตัวสวยมีโอกาสแต่งหน้าสวยจมูกโด่งนะนมใหญ่สะโพกนั่นหน้าค้างเลี่ยมนะครับมีโอกาสไปทำศัลยกรรมมีโอกาสได้เงินมาเยอะไงมีโอกาสแต่งตัวให้ตัวเองได้ดูดีขึ้นครับ ทำตัวเองให้เฟรชชี่ขึ้น fresh ขึ้นดูดีขึ้น bright ขึ้นดูแบบเท่มากสวยมากขึ้นมีโอกาสที่จะให้ ดูแลตัวเองอะเอาตรงๆดูแลตัวเองมากขึ้นโอ้โหแล้วราศีนี้แจ่มเป้งนะครับแล้วรวมไปถึงครับโชคลาภจะมากาขายเอ่ยนะครับ โชคลาภก็มาก็งานนั่นแหละครับที่ผมบอกไปนะครับแต่อย่าลืมครับอย่าลืมว่าทำงานหนักเนาะอย่าลืมครับอย่าลืมโดยอย่าลืมอันนี้ขอตีติงนิดนึงนะครับการงานครับโชคลาภจะเข้ามาหาจากการงานคนที่ งานที่เราบักคาดคิดบักคาดฝันอย่ามองข้ามคนที่จ้างงานที่มีรายที่แบบรายน้อยครับจงเก็บ ผู้ค้ารายน้อยไว้รอย <laughs> ผู้ค้ารายน้อย ผมจะยกตัวอย่างเช่นนะครับก็คือแบบสมมุติว่าเรากำลังรับผู้รับเหมาเนาะ รับรายใหญ่อยู่ครับแต่อย่ามองข้ามรายน้อยครับรายน้อยครับจงเก็บเขาไว้ครับจงเก็บพี่เขาไว้เพราะว่าเขาจะต่อยอดให้คุณได้ถึงปีหน้าปีในต่อยอดให้ไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับอย่ามองข้ามนะครับให้ความสำคัญกับรายน้อยตัวนะครับ นะผมใช้คำแบบนี้นะนี่โชคลาภจะมาจากตรงนี้นะครับจุดเล็กๆดีกว่านะครับไม่ว่าจะบัดใจว่าจะเป็นแค่ผู้รับเหมาครับจงใส่ใจบริวารลูกน้องที่เอางานเล็กๆน้อยๆเข้ามาหาเราครับนะ งานนิดงานน้อยเช่นยกตัวอย่างเป็นนักดนตรีใช่ป่ะนะฮะงานเล็กงานน้อยเก็บไปครับดังนั้นจะเป็นอีเวนต์ใหญ่ในเดือนหน้าในครั้งหน้าในหน้าหนาวหน้านะครับอันนี้คือขอเก็บกันไว้นิดนึงโชคลาภจะเข้ามาหาประเภทนี้งานเล็กๆน้อยๆชอบเล็กๆน้อยๆเก็บไว้เลยครับคนจะเข้ามาแนะนำ ดูแลเขาก็ดีเขาจะเข้ามาหาเราอาจจะเป็นสตางค์นิดๆหน่อยๆแต่เข้าไป contact ได้สิ่งที่สำคัญคือการ contact ที่ดีในอนาคตที่ดีข้างหน้าครับผมโอ้โหโอ้รับมาเลยทีเดียวนะครับผมน่าแล้วอย่าลืมนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือการดำเนินชีวิตนะสิ่งที่ดีเข้ามาขาดเหลืออย่างที่มันผิดไปก็ป้องกันไว้นะครับมีอย่างที่ดีคว้าไว้ฮะนะ นี่และนี่ก็คือการพยากรณ์ครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดำเนินชีวิตของตัวท่านเองนะครับผมนะไม่ได้ให้จุให้งมงายนะครับฟังไว้สร้างกำลังใจฟังให้เกิดความฮึกเหิมฟังให้เกิดความสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตครับสิ่งนี้มากกว่าที่ผมต้องการขอให้เป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะฮะ ขาดเหลืออย่างก็ฝากโดยขอโทษตัวกันแล้วกันเรื่องภาษานะครับผมโอเคแล้ววันนี้นะครับถ้าใครชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะกรุณา subscribe ตึงนึงตึงนึงโลโก้กาดาวเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่วยแชร์ครับถ้าคลิปนี้หรือว่าราศีของคุณโดนใจเป้งๆและไก่เกิดเดือนเดียวกันนะครับกรุณาช่วยแชร์ผมสร้างกำลังใจผมสุดๆยอดเลยนะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับผมขอบคุณที่ทุกคนติดตามรับชมครับโชคดีครับราศีนี้ครับขอบคุณครับ